ยับทั้งหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับเราร้าน Bbikeshop นะคะ วันนี้พามาดูงานเคลมประกันนะคะ ก็คือรถคันนี้สภาพแบบ <laughs> ยับเยินมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจุดไหนที่เราจะเบิกศูนย์ได้บ้างนะคะ และมีจุดไหนที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนบ้างนะคะ มา นี่มาเริ่มจากชุดหน้ากันก่อนเลยนะคะ ยับทั้งหน้าเลยนะคะ ส่วนของชุดโคมไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ทั้งหมดเลย
มันจะแยกชิ้นครับอย่างโคมไฟก็โคมไฟแล้วก็จะมีครอบไฟบนนี่ครอบ
อ๋อ ครอบไฟบนก็คือตัวนี้ถูกไหมครอบไฟล่างซ้ายขวา
ใช่ จะเป็นชิ้นนี้ ใช่
แล้วมันต้องมีไอ้นี่ด้วยปะเขาเรียกอะไรนะที่อยู่ข้างล่าง
ตัวครอบโคมข้างล่างมันจะเป็นชุดเดียวกับโคมครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกับโคมเลย
อ๋อ แล้วก็นี่อีกจุดหนึ่งชุดนี้ก็คือทั้งแถบเลยใช่ไหม
ใช่ครับทั้งแถบเลย
เป็นชิ้นเดียวกันเนาะ
ชิ้นเดียวกันเลยนะ
ไฟเลี้ยวโอเคอยู่
ล้มแรงแค่ไหนไฟเลี้ยวยังทน
โอ้โห เกินเนาะดูดิ อันนี้ไปหมดนะทุกคนแต่ว่าไฟเลี้ยวเอ้ยแต่เหมือนมันหักนะ
ไม่หักครับมันจะเป็นส่วนประกอบของไฟเลี้ยว
อ๋อ ก็คือมันเป็นข้อต่อกันถูกไหม
ใช่เป็นข้อต่อ
อ๋อโอเคโอ้ไฟเลี้ยวเขาทนทานนะไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยแล้วก็ชุดบนชุดบนของเรามีอะไรบ้างพี่มด
ชุดบนก็จะมีก้านเบรกครับ
เอาตีเป็นง่าย ๆ ก็คือซ้ายขวาเลยแล้วกัน
ใช่เบิกใหม่ซ้ายขวาดีกว่า
ซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็กระจกกระจกต้องเบิกไหมเอ่ยถลอกปอกเปิกนิดหน่อย
ใช่ ก็เดี๋ยวขึ้นอยู่ที่ลูกค้าว่าจะให้เบิกใหม่หรือจะใช้อันนี้ไปก่อน
อ่า เพราะว่าเราต้องเช็คอยู่แล้วเนาะว่าต้องมี
ใช่
ว่ามีจุดไหนที่เสียหายบ้าง แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าจะเบิกไหมชุดเรือนไม้ต้องเบิกไหมอ๋อ
เดี๋ยวอันนี้ถามลูกค้าอีกทีนึงว่าเขาจะเบิกไหมเพราะมันเป็นแค่รอยจุดเล็กๆนี่เป็นรอยขีดข่วนเฉยๆแล้วก็จุดที่สำคัญนี่ขายึดโคมไฟหน้าอันนี้เข้าตัวโครงรถแล้วนะ
อือฮึ โอเค ข้างล่างเลยเหรอ
ใช่เป็นขายึดตัวนี้
มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ก็คือถ้าไม่มีขายึดโคมไฟหน้านี่มันมีผลเสียยังไง
โคมไฟหน้าก็จะไม่มีที่ติดตั้งครับไฟหน้า
ขายึดที่เชื่อมกับตัวโครงถูกไหมอ่าโอเค
ใช่
มาดูในส่วนของตัวถังน้ำมันก็คือสภาพนี่แบบยับเหมือนกันนะ ก็คือถังชุดถังนี่ก็คือต้องใหม่
มีเปลือกครอบถังซ้าย
อ่า ซ้ายขวาแล้วก็กลาง
ขวาแล้วก็กลางใช่
ใช่ส่วนตรงฝาถังไม่เป็นไรนะคะ
ประมาณนี้ครับ ฝาถังไม่เป็นไร
อ่า แล้วสติกเกอร์นี้เราสามารถเบิกได้ปะ
สติกเกอร์เบิกใหม่ได้ครับ
อ่า เบิกใหม่ได้นะทุกคนนี่ซ้ายขวานะคะ
ใช่
เป็นเดิมศูนย์นะคะของ r15 All New สามารถเบิกศูนย์ได้นะสำหรับตัวสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีส่วนของฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะคะ ซ้าย ซ้ายที่ต้องเบิกนะคะ
ฝั่ง
ก็จะมีจุดไหนบ้างเอ่ยพี่มดที่มองเห็นตอนนี้
ฝั่งนี้ที่มองเห็นก็มีแค่สติกเกอร์ครับถลอก
อ๋อ นี่ถลอก
ใช่แค่สติกเกอร์ถลอก
นี่มันกินเนื้อหรือเปล่า แบบ
อันนี้เดี๋ยวต้องดูตอนลอกสติกเกอร์เดิมอีกทีนึงครับ
อ่า ใช่ เพราะว่ามันเหมือนถลอกแค่สติกเกอร์เนาะ
ครับอันนี้ก็ตัดสินใจได้ครับว่าจะให้เบิกใหม่ทั้งชิ้นเลยหรือจะเปลี่ยนแค่สติกเกอร์ก็ได้
อือหือ
เพราะสติกเกอร์มันก็ปิดรอยครับ
ฝั่งนี้ไฟเลี้ยวก็ยังแข็งแรงทนทานอยู่ไปได้ต่อนะคะ ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแต่งหรือว่าเดิมเหมือนเดิมก็ได้นะคะ บังโคลนหน้านะคะ นี่ลืมเมื่อกี้ชุดหน้านะคะ นี่บังโคลนหน้า นะคะ ก็คือต้องเบิกใหม่เลย บังโคลนหน้าก็คือเป็นชิ้นเดียวนะคะ ไม่มีแยกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นสีเดิมศูนย์ไหมพี่มด
ใช่ครับเป็นสีเดิมศูนย์ครับ
ทำไมมันเป็นสีด้านๆแบบเนี้ย
เอ่ออันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวของปีสิบแปดครับ
อ๋อ
ใช่แต่ละรุ่นแต่ละปีสีไม่เหมือนกันครับ
หน้าก็คือทั้งหน้าเลย แล้วก็รวมถึงทั้งบังโคลนด้วยนะคะ อ่ะ ชุดหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชุดหลังกันดีกว่า ว่ามีจุดไหนที่ต้องเบิกใหม่บ้างนะคะ มาดูในส่วนของตัวท้ายนะคะ ฝั่งท้ายเนาะ ก็จะมีปิดท้ายนะคะ ด้านซ้ายที่มันง้างออกเห็นไหมทุกคนเนี่ย มันจะไม่เสมอ รวมถึงชุดนี้ด้วยไหมพี่มด หรือว่าเป็นแค่ตัวนี้
เอ่อต้องดูตอนแกะรื้อออกมาอีกทีหนึ่งครับว่า
อ๋อเพราะว่าเราต้องแกะ เอ้ย
ใช่
ทำไมมันเข้าล็อกอ่ะ
บางทีกิฟแตกจะแจ้งลูกค้าครับถ้ากิฟไม่แตกก็จะใส่ให้เหมือนเดิมนี่แต่ถ้าใส่เหมือนเดิมสนิทแบบนี้ก็ไม่ต้องเบิกนะครับ
อ๋อ อ่ะฮะ แต่ว่าพวกกรอบทะเบียนนี่แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนได้เลยเนาะ เพราะว่าขึ้นสนิมแล้ว
ใช่แนะนำใส่กรอบเปลทดีกว่าครับสนิมไม่ขึ้น
ใช่แล้วก็ท้ายสั้นก็ขึ้นสนิมแล้วนะคะ
ใช่
อ่า สภาพนี้ก็ถ้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือดูดีเลยเนาะ
ใช่ครับดูดีเลย
ใช่ ก็งบอยู่ที่ยังยังตีราคาไม่ได้ดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันมีหลายจุดมากๆ
ใช่ครับ
นี่มาดูส่วนของตัวปลายท่อนะคะ ตัวข้อปลายท่อนะคะ ลูกค้าต้องเบิกใหม่แน่ๆ แล้วก็
เป็นกันร้อนท่อครับตรงนี้อ่า
อ๋อเป็นกันร้อนท่อนะทุกคน
ใช่เป็นรอยนิดนึงแต่เดี๋ยวถามลูกค้าอีกทีนึง
อันนี้เป็นอันนี้ข้อปลายท่ออันนี้เป็นกันร้อนท่ออ่าโอเคก็คือมัน
ใช่อันนี้ครอบไปท่อใช่อันนี้กันร้อนท่อ
มันเป็นรอยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว r15 All New นะคะ ส่งงานเคลมประกันให้กับทางร้านนะคะ ร้านเรานะคะ ร้าน Bbikeshop นะคะ รับเบิกอะไหล่ศูนย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเคลมประกัน ประเมินราคานะคะ ลูกค้าสนใจที่จะเปลี่ยนจุดไหนบ้าง งบประมาณนี้ลูกค้าไหวไหม ถ้าไม่ไหวตัดบางรายการออกได้นะคะ ปรึกษาแอดมินได้เลย หรือว่าจะโทรสายด่วนก็ได้ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะสำหรับร้านเรานะคะ อยู่สมุทรปราการนะคะ ติดกับ บี ที เอส สายลวดนะคะ ช่วงโค้งโพนะคะ มาไม่ถูกนะคะ ปักหมุดที่โรบินสันสมุทรปราการก็ได้นะคะ แล้วโทรสายด่วนมาได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มเลย ส่วนวันหยุดเราแจ้งหน้าเพจ ฝากงานเคลมประกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเวลาไปศัลยกรรมแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ แปลงโฉมแล้วเนี่ยศัลยกรรมแล้วเนี่ยจะดูดีมากแค่ไหนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ
Feel that what we've got is real, there's no denying. There's no denying. How will we ever see if we are meant to be?